ลำเหลาใส่ปลาหมึกด้วยนะ
ใส่ใส่ตัวเองอีหยัง อีหยัง อันนั้นตำเลิดบูดนะจ๊ะ อ่าแม่เบนเอานี้ไปลวกให้หน่อยเพราะว่าต้องได้ต้องได้ต้มต้มน้ำลวกตั้งหากอีกด้วยเนี่ย โอ้ โอ้อันนี้ตำเหลาเดี๋ยวเดี๋ยว ต้มต้มน้ำอ้อๆลวกกุ้งลวกมือให้ยูเกตเตาแก๊สเนี่ยเพราะว่าอันนี้มันหมดแล้วอะเราต้องได้ลวกใหม่อะ จ้าข้างหมออ้อๆอะเม พออยู่นี่มันเบิดแล้วนะ อันนี้เหลานะจ๊ะ อีหยังอีหยังแม่
ไปอันนั้นสิลวกมั้ง
อ่ะให้หมอฟดกันเด้อลวก ห้ามลวกอันนั้นนะคะ ลวกดีดดง
ในครัวพุ่นล่ะใน
ลวกดีดดงเด้อห้ามไปเซถ้าเซมันจืดมันเจีย
เอาจานให้เพิ่นไป
หาถ่ายรูป ก็จะเสร็จตำเหล่าแล้วก็เหลือตำอะไรอีกเนาะ ฮะ บอ พี่อยู่ในตู้พี่ เดี๋ยวลวกลวกหมึกสักก้อนแล้วก็อันนี้ออกมาแล้วก็ลวกกุ้งตั้งหากอีก เดี๋ยวไปลวกปนกัน อ่า แม่เบนเอานี้เนี่ยเวลาลวกแล้วเอานี้ซ้อนเด้อ เอาที่ช้อนหมึกออกมาเลย ฮะ มา
ยมใช่ให้ข่อย
จ้ะจ้ะ โอ้เพราะว่ากุ้งเขายังอยู่ลวกแต่หมึกไปได้แม่
เอากุ้งคือบ่อึด
เออกุ้งที่ลวกไว้น่ะ นี่อยู่เอานี่ดิลวกไว้ไหม
โอ้ อีใส่
มันทับกันบ่เห็น เอา
ลวกแตะหมึกแหละ
จ้ะโอเค อ่ะโอเค ลวกให้มันหดๆนะจ๊ะ เอียงแม่ ยายนงระบายเอียงเกาะ มีดสองคมเหรอ มีดสองคมอยู่พี่แม่จ๋าเอ้า แม่จ๋า
ค่ะเอามีดให้ไป
เอาอย่าเถียงกันแม่ มาน้ำกันให้เต้ลืมเตตา เพื่อเอซี่หน่อยเขาเลยนะ อันนี้เหลาลีรวมนะจ๊ะ เรียกอะไรคุณแม่เบน อันนี้ไปนะจ๊ะอันนี้เหลานะคะต่อไป ยำนะคะ ยำค่ะ